จะมาเตือนภัย น้องซื้อมาโลละเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ข้างในมีตะปูค่ะ อันนี้เป็นตะปูนะ ตะปูค่ะ อันเนี้ยนี่ยังอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่คือตะปูเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเป็นตะปูเลยเห็นเห็นเลยค่ะ มาจากก้ามกุ้งตรงนี้ค่ะ ตอนแรกเราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันหนักๆก้ามกุ้งเราก็ไม่ได้เอะใจนะคะ แต่เดี๋ยวจะผ่าโชว์ให้เห็นเลย เนี่ยเขาน่าจะยัดไปในนี้แหละ เนี่ย ได้ยินเสียงก๊อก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 นกซื้อกุ้งแบบนี้มา โลละเก้าร้อยห้าสิบบาทที่คือไม่แน่ใจว่า แม่ค้าหรือว่า ชาวประมงหรือว่าใครที่เอามาส่งแม่ค้ายัดเข้าไปอะค่ะ แต่คือตะปูแน่ๆค่ะซื้อมาเจ็ดตัว พันเก้าร้อยบาทสอง สองโลคือพ่อค้าเขาบอกสองโล พันเก้าร้อยบาทได้เจ็ดตัว ตอนนี้ เขาไม่นึกถึงผู้บริโภคเลยอะ ยัดมาเพื่อต้องการน้ำหนัก หรืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันเจอปลาในปลาหมึกยังไม่เท่าไหร่อ่ะเจอตะปูในกุ้งนี่มันหนักกว่าเยอะ
จับเลยเคาะเลยมานี่
ทุบทุบทุบ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันเนี้ยกำลังทุบนะคะแต่ไม่แน่ใจมีหรือเปล่าเพราะมันหนักๆเดี๋ยวนะแป๊บนึงต้องขอดูก่อนเนี่ยทุบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้โอ้โหเจ็บมากพี่
ได้ แข็ง
แข็งมาก
พี่ก็เอ๊ะอะไรมันดำๆวะยืนนั่ง
มี โอเค นี่เลยค่ะเห็นกันจะๆเลยดีกว่าขูดก่อน ขูดก่อนนะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะตะปูค่ะอยู่ในก้ามกุ้งค่ะ ตะปูอยู่ในก้ามกุ้งจริงๆ เนี่ยค่ะ อยากให้ใครก็ได้ที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะไปตรวจสอบหน่อยค่ะ
อืมแล้วแล้วตอนเนี้ยพี่นกได้คุยกับเจ้าของร้านตัวต่อตัวไหม
เจ้าของร้านไม่เคยโทรมาคุยไม่เคยคุยกันมีแต่ทางเจ้าหน้าที่ตลาดค่ะ
อ๋อ
ซึ่งที่เจ้าหน้าที่ตลาดเขาก็เป็นคนโอนเงินคืนให้น้องแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตลาดก็บอกว่าทางร้านกุ้งฝากขอโทษมาค่ะแต่นกยังไม่เคยคุยกับเจ้าของร้านค่ะ